เหมือนเป็น
แล้วไนกี้เขาบอกว่ามันคือพิมพ์เขียวแห่งความเร็วพี่โย
เขาก็เหมือนวางโครงสร้างไว้ตรงนี้สัมผัสบอลนะตรงนี้ไว้ยิงนะ
ตัว AG นะครับมีเข้ามาวางจำหน่ายแล้วนะครับ
อีกอย่างหนึ่งทีเด็ดนะครับลืมให้ดู
พี่โยสวัสดีครับ
สวัสดีครับตวง
เจอกันอีกแล้วครับพี่โย
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะได้เจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
ครับ
EP นี้ครับพี่โยมาพูดถึงแพ็คใหม่ของ
ครับผม
Nike ครับ เปิดปีมาEP ที่แล้วพูดถึง Nike Premier 3 มาแล้ว EP นี้เรา
คลาสสิกนะอันนั้นย้อนยุคแบบ
อันนั้นคลาสสิกเลย แต่ EP นี้เนี่ย
ครับ
เราจะพูดถึงรองเท้าสาย speed ของ Nike
อืมอืม
นั่นก็คือ Nike Mercurial Vapor โอเค
ให้เปิดเลย
เป็น Nike Mercurial Vapor ครับ
เออ
ในแพ็ค Blueprint Pack ครับพี่โย
ครับ
ครับสีสันสวยงาม เปิดเลยครับพี่โย
เอาแล้วตรงนั่งใกล้ๆตรงไม่เปิด ไม่ให้พี่เปิด
พี่โย
อันนี้
มีอันนี้นะ
เออ
มา เหมาะกับสาย speed อย่างพี่โยไหม
ตอนนี้พี่เปลี่ยนแนวแล้ว
พี่ เปลี่ยนแนว
พี่เป็น playmaker ละ
โอเคครับมาเริ่มที่คอนเซปต์ของมันเลยครับพี่โยทาง
ครับ ครับผม
Nike เนี่ยบอกว่ามันจะเป็นออกแบบมาจากพิมพ์เขียว
เรียกว่า blueprint
Blueprint Pack หลายคนแบบ
เวลาเรา จะสร้างอะไรหรือจะออกแบบอะไรเนี่ยเราก็จะมีขั้นตอนกระบวนการสุดท้ายเนี่ยจะเป็นพิมพ์เขียวเป็นบูปินนะครับเพื่อที่จะดูจะได้รู้โครงสร้างของสิ่งที่เราจะประดิษฐ์หรือสิ่งที่เราจะออกแบบหรือจะผลิตเนี่ย จะมีบูปินเป็นไม่ว่าจะสร้างรถสร้างตึกสร้าง อะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้มันได้แรงได้ inspiration มาจาก บูปินในพิมพ์เขียวเนี่ยแหละเหมือนเป็น
และ Nike เขาบอกว่ามันคือพิมพ์เขียวแห่งความเร็วพี่โย
อืม
นะ
ครับ
ก็คือ Vapor ทั้งเบา
ครับ
สวย
อืม
ก็เป็นพิมพ์เขียวแห่งความเร็วครับสำหรับ
คือ
Blueprint Pack
ด้วยดีไซน์แล้วก็เนี่ย เขาก็เหมือนวางโครงสร้างไว้ตรงนี้สัมผัสบอลนะตรงนี้ไว้ยิงนะมีเป้าอะไรอย่างเงี้ยมีข้างเท้าด้านในด้านนอกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญโดดเด่นก็โลโก้นะตวง
อ่าฮะ สวูดนะพี่โยนะ
ครับ
ครับก็หลังจากที่ Nike เปิดตัว Vapor 14 มาช่วง
อืม
ปีที่ผ่านมานะครับในสีDragonfly
ครับ
ก็ในแพ็ค Blueprint Pack ครับพี่โย
ครับ
ก็จะเป็นการ minor change และของตัว
อืม
Nike Mercurial Vapor
อืม
ก็
อัปเกรด
อัปเกรด upper เนี่ยบริเวณด้านบนกับด้านล่างด้านข้างเนี่ยครับก็จะดู
อืม ครับ ครับ อืม
เว้าแล้วก็ทรงสวยงามมากยิ่งขึ้น
เออ นี่ พี่ให้ดูตัว
เทียบกันใช่ไหม
ตัวเก่า
ตัวเก่ามันก็
นะครับ ความรู้สึกพี่อะรู้สึกว่าใต้พื้นอะมันดูมันเข้ารูปกว่าเห็นไหมมันดูชัดมันดูแบบเนี่ยข้างๆเนี่ย
อ่า อ่า
เห็นไหมมันดูแบบ เหมือนตัวนี้จะทำให้ดูแข็งแข็งขึ้นแล้วก็มีส่วนเว้าส่วนโค้งที่ชัดเจนขึ้นนะครับใต้ทางได้ใต้กลางพื้นเขาเรียกกลางพื้น นะครับ ก็ส่วนชุดพื้นอะไรก็
คล้ายๆเดิม
เหมือนเดิม
ครับ
นะครับ
ก็เขาบอกว่าบริเวณด้านบนกับด้านล่างเนี่ย
อืม
อัปเกรดเพื่อให้ผู้ที่สวมใส่เนี่ย
ครับ
มีความกระชับแล้วก็เข้ารูปเท้ามากยิ่งขึ้นครับพี่โย
อืม ครับ
แล้วก็ตัว swoosh
อืม ครับที่บอกไปเมื่อกี้
ใช่ครับตัว swoosh เนี่ยมันจะเป็น3มิติแล้ว
อืม ครับ
โมเดลแรกเนี่ยของมันโมเดลที่ Nike ทำ swoosh 3มิติเนี่ยมันจะอยู่บน
อืม
Phantom
อืม
GT นะตอนนี้มาอยู่ที่
ครับ
Nike Mercurial Vapor เรียบร้อยแล้ว
อืมอืม อือฮึ
สวยงาม
สวยงามแล้วก็
จับคู่สีดีนะ
ดี ดีไซน์สีนี่ลงตัวนะฮะแล้วก็ จาก เปลี่ยนตำแหน่งโลโก้นะจากข้างหน้ามาไว้ เล็กลงเอ้ยมาไว้ข้างๆ ข้างรองเท้านะครับ
แล้วก็ด้านข้างครับพี่โยจะ
สวยดี ครับ
เป็นเทคโนโลยี Vapor Posite
อืม
มันจะเป็นเหมือนตะข่าย
อ๋อ
เล็กๆหนืดๆ
เออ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 ไว้แบบสัมผัสบอลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ช่วยในเรื่องของการสัมผัสบอล
เออ
ใช่ครับแล้วก็เทคโนโลยี ACC เนี่ย
อืม
มีมาอยู่แล้ว
การันตี ข้างหน้าก็เหมือนแบบมีอะไรนะมีเป้าล็อกนะเวลายิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
All Condition Control เป้าล็อกเป้าล็อก
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่ว่าคอลเลกชันเนี้ยไม่ได้มาตัวเดียว นะครับ
มีมาอีกเหรอพี่โย
มีมาอีกครับทำเป็นไม่รู้แค่ เตรียมมากูไว้ข้างหน้า
อ๋อ
ให้กูมีครับตวง
มีเหรอครับพี่โย
ครับเดี๋ยวพี่เปิดดูครับตวง หลายคนถาม
แฟนๆอาริถามกันมาเยอะมาก
เออ เออ
คอมเมนต์ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube
ว่า
มีปุ่ม AG มาไหม
ไม่ตลกไหมไม่มีอะไร
ไม่ตลกแล้ว EP นี้ไม่ตลกแล้ว
โอเคโอเคมีไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ AG
ปุ่ม AG คือปุ่ม Artificial Grass
อ่า
เหมาะสำหรับ
หญ้าเทียม
เล่นหญ้าเทียม
ครับ
เหมาะสำหรับคนอายุเยอะแล้ว
อืม
อย่างพี่โย
เฮ้ยพี่ได้อยู่
ได้ไหมแบบช่วยแบบ
ได้อยู่
เวลากลับตัวบนพื้นหญ้าเทียมเนี่ยปวดข้อเข่าอะไรเงี้ยพี่
ไอ้นี่มันรองเท้าแบบ ไม่ใช่พี่มันเป็นสายคลาสสิกอยู่แล้ว
อ๋อพี่สายคลาสสิกโอเค
เออ
ก็ ตัว AG นะครับมีเข้ามาวางจำหน่ายแล้วนะครับ
เออ
ก็มาเยอะเลยแฟนๆ
ค่อน ค่อนข้างค่อนข้างจะหนัก
ถามหากันเยอะ
อยากก็เลยอยากรู้
ก็แน่นอนครับพี่โยเพราะว่าชุดพื้นแล้วก็
แต่เป็นปุ่มกลมอย่างนี้มันยังไงตัวมันเหมือนรองเท้าสตั๊ดอย่างนี้ไหมอ่ะ
มัน ไม่เหมือนครับอันนี้คือปุ่ม FG
อืม
อันนี้คือปุ่ม AG ถ้าเกิด
อืม
สังเกตดีๆเนี่ย
อืม
ชุดพื้นต่างกันเลยพี่โย
ครับ
จำนวนปุ่มเนี่ย
อืม
ก็จะเยอะกว่าตัว FG
ครับ
Nike บอกว่า ปุ่มอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับเล่นหญ้าเทียม
อ่า
มากกว่าเพราะ
มากกว่า
หนึ่งคือช่วยในเรื่องการกลับตัวการกระจายแรงอะไรเงี้ยพี่โยแบบเวลา
อืมอืม อืม เพราะมีหลายหลายคนนะที่เจ็บไปกับหญ้าเทียมนะ
ใช่ใช่ ถ้าเกิดเล่น FG เนี่ยปุ่ม FG ไปเล่นหญ้าเทียมมันจะ
ครับ
ปุ่มมันจะจิกลงไปพี่โยใช่อันนี้มันก็แบบช่วยลดอาการบาดเจ็บได้สำหรับปุ่ม
ปักลงไปอืม ครับ
AG นะครับ
อืม
ก็แต่ว่า Nike ก็บอกมาว่าเล่นได้ทั้งสองสนามเหมือนกันแต่เอาที่เหมาะที่สุดเนี่ย
อืม อืมอืม
มันก็คือต้องใช้ให้มัน ตรงจุดประสงค์แล้วกันนะครับ
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันดีกว่าว่า AG กับ FG นี่มันต่างกันขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็น AG ก่อนไซส์ 9 US นะครับ
น่าจะใกล้เคียงกันนะน้ำหนัก
210 กรัม
210
210 กรัมนะครับ มาดู FG ตัวนี้
FG ครับพี่โย
ไซส์เดียวกันนะ
ไซส์เดียวกัน 9 US
205 กรัม
205 กรัม ก็แทบไม่มีผล
ครับ
นะครับ ก็ถือว่า ทาง Nike เนี่ย ออกแบบมาได้สวยงาม แล้วก็น้ำหนักของเจ้าตัว Vapor เนี่ยมันต้องมีจุดเด่นอยู่แล้ว ในเรื่องของความเบาเหมาะกับสาย speed
ครับ
นะครับพี่โย
ในแพ็คนี้ก็ยังมีTempo กับ Phantom GT ด้วยนะ ต้องรอ
ใช่ รอติดตามเร็วๆนี้ครับ
ของกำลัง
ของกำลังส่งมา
รออยู่ พี่ไปรอรับอยู่ใต้ต้นไม้
ใช่
ก็
สำหรับราคาครับพี่โยแฟนๆถามถึงเรื่องราคา
ราคาดิ ครับ
ก็ Nike Mercurial Vapor ราคา 8,500 บาท สำหรับตัว FG
ครับ
AG ก็ราคาเท่ากันครับ
AG เอาเท่ากันเหรอ
เท่ากันเท่ากัน
เฮ้ยมี
เพราะว่า upper มันเหมือนกันไง
อ๋อ มีอย่างหนึ่งทีเด็ดนะครับลืมให้ดู พี่ชอบมาก ถุงมันสวยดิ
สูงสวย
ถุงมันสวย
พื้นมันก็สวยนะพี่โยแบบ
ถุงมันสวย
พื้นมันเหมือนกับว่าถอดแบบมาจากพิมพ์เขียวเลยนะ เนี่ยแบบมีตารางมีอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นช่อง
ช่อง
นะครับ นี่มีถุงให้ด้วยทั้ง FG ทั้ง AG ถุงเป็นอะไรนะบูปินนะฮะในพิมพ์เขียว
สวย ผมก็ใส่ Vapor มาตลอดอยู่แล้ว
เป็นไง แล้วเคยใส่ตัวนี้มาไหม
ยังไม่ได้ลองเลยเดี๋ยว
ไปลอง
on the pitch ผมไปลองให้
ชอบลองใหม่ๆอยู่แล้วไม่ใช่
ชอบลองใหม่ๆ ชอบ รองเท้าใช่ไหม ก็จะไปลองตัว FG กับ AG
ครับ
ว่าแบบ
แตกต่างยังไง
แตกต่างกันไหม แล้วก็ปุ่ม AG เนี่ยมันเหมาะกับหญ้าเทียมดีแค่ไหน ครับ
แต่ดูด้วยสายตานะ upper นี่แทบจะเหมือนกัน
ใช่ครับพี่โยเหมือนกันเลยครับ
เลยอ่ะ ที่เหมือนกันเลยแล้วเปลี่ยนแค่ชุดพื้นอ่ะ
ใช่
ดูจากชุดปุ่มอ่ะชุดพื้นนั่นเนี่ยโอเค
แฟนๆถามหาเยอะก็อย่าลืมมาซื้อตัว
จัดไป
AG
ครับ
ครับก็มีวางจำหน่ายที่ร้าน
โอเค
Ari Football ทุกสาขาครับ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ EP หน้าเจอกันใหม่ครับพี่โยสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ